สวัสดีค่ะทุกคน รู้ไหมคะ ว่าปลวก
สามารถสร้างความเสียหายได้มาก ๆ เลยนะคะ
เพราะพวกมันชอบแอบอยู่ตามไม้ ความชื้น หรือแม้แต่ซอกเล็กๆในบ้าน แล้วก็จะค่อยๆ กัดกินไปเรื่อยๆ จนกว่าของจะพังเสียหายหนักกว่าที่คิดค่ะ
ที่ตรงนั้นมันมาโผล่ตรง
บ้านลูกค้าที่ปากเกร็ดหลังนี้ ก็โดนเข้าจริงๆค่ะ เจอปลวกหลายจุดเลย Oh my god เจ้าของบ้านรีบโทรหาทีม Bug Expert ให้เข้ามาช่วยกำจัดทันที ขั้นแรก ทีมเราจัดการติดตั้ง กล่องเหยื่อ Guardian ตามจุดที่เจอปลวกค่ะ กลไกของมันคือ ปลวกงานจะมากินเหยื่อ แล้วเอากลับไปแบ่งให้เพื่อนๆในรัง รวมถึงปลวกราชินีค่ะทำให้ทั้งรังหยุดลอกคราบ และค่อยๆ ตายไปอย่างต่อเนื่อง ไม่มีกลิ่น ไม่มีสารเคมีฟุ้งกระจาย และที่สำคัญไม่มีสารก่อมะเร็งค่ะ
ช่วยกันการมันให้สะเทือนแค่โทรหาเรา เราจะจัดการมันให้เร็วไวใช่แล้ว
ไม่หยุดแค่นั้นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ปลวกจากข้างนอกบุกเข้ามาอีก ทีมเรายังติดตั้งสถานีดิน Guardian รอบๆตัวบ้าน ช่วยดักปลวกจากภายนอกก่อนถึงตัวบ้าน เพิ่มความมั่นใจแบบสองชั้นไปเลย หลังจากนี้ทีม Bugs Expert จะเข้ามาติดตามผลทุก สิบห้า วัน เพื่อให้แน่ใจว่าปลวกจะค่อยๆ ลดลงจนหมดเกลี้ยง ไม่เหลือสักตัวค่ะ ใครที่เริ่มเจอร่องรอยปลวก ไม่ว่าบ้านใหม่หรือบ้านเก่า อย่ารอให้สายเกินไปนะคะ โทรหาพวกเราได้เลย
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สี่ หก ศูนย์
หรือ add Line bugs แปดแปดแปด อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ Bugs Expert ปัญหาปลวกจบ ครบในที่เดียว
แค่โทรหาเรา เราจะจัดการมันให้เร็วไวใช่แล้วเราคือ Bug Expert ปัญหายาก